อ่านิสัยใจคอเพิ่นดีบ่ถ้าจะเบิ่งนิสัยดีเนาะ
ดี โดย
อืมเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เนาะ
โดย
ผู้ใหญ่ที่แบบว่าเว้าง่ายๆก็ถ้าสมมุติว่าเราลงเอยกันก็เพิ่นดูแลเราได้เนาะ
โดย
อืมๆๆและอายุเพิ่นน้องบ่ติบ่เกี่ยวกับอายุเพิ่นนี่
บ่
บ่ติ
โดย
มาเห็นตัวจริงแล้วก็บ่ติเนาะ
โดย
อืมๆๆๆสำหรับน้องนี่น้องมักอ่าคนอายุน้อยหรืออายุหลายน้องล่ะ
ส่วนหลายมักอายุหลายกว่า
มักอายุหลายกว่า
โดย
ญ้อนสาเหตุหยังน้องหล้าจึงว่ามักคนอายุหลายกว่า
อ่า แบบเคยแบบมักรุ่นเดียวกันแล้วมัน
เป็นจั่งใดนะ
มันบ่กุ้มกัน ไปกันบ่รอด
อ่าป๊าบ้านพักก็งามเลยพี่น้องคืนละสามร้อยกว่าบาทเนาะเป็นบ้านพักใหม่นะพี่น้องเนาะอันนี้ซึ่งมามื้อนี้ก็นี่แหละอือมาพ้อกับน้องนานะพี่น้องเนาะก็หลังจากที่พาเพิ่นไปกินข้าวกินน้ำไปเที่ยวเนาะอ่าสบายดีน้องหล้า
โดย สบายดี
อ่ามาฮอดฝั่งไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
เมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
เมื่อยอยู่เนาะ
โดย
อืมๆๆๆเป็นจั่งใดความรู้สึกหลังจากที่มาเที่ยวไทย
ก็ดีใจ
ดีใจ
โดย
อืมเคยมาเป็นครั้งแรกแล้วเนาะน้องหล้า
โดย
อืมๆๆมาครั้งแรกก็ม่วนนะคือว่าเมารถบ่
เมาอยู่
เมาอ๋อคือเจ้านี่บ่เคยขี่รถมาไกลบ่
โดย
อืมก็เคยขี่อยู่บ่รถใหญ่
เคยขี่อยู่
เคยอือๆๆอันนี้อ้ายอยากถามมาเจ้า อั่นเรียนจบ ม.ใดอ้ายยังบ่ได้ถามนะ
ป. ห้า
จบ ป. ห้า
แม่น
อืมก็อ่านภาษาไทยออกบ่
ออกอยู่
จบ ป. ห้าคือเก่งแต่อ่านภาษาไทยก็ออกอืมพออ่านได้เขียนเป็นเนาะ
โดย
อืมๆๆๆเออๆ เอฟ ซี อั่นคอมเมนต์มาถามอ้ายว่า เจ้ากับเพิ่นน่ะลมกันแต่โดนบ่เพิ่นว่า
โดน
รู้จักกันฮอดบ่เดือนน้อง
ก็ประมาณเดือนเนี่ย
ประมาณเดือน
โดย
อืมคือเจ้าก็เคยเห็นเพิ่นในโทรศัพท์บ่
โดย แม่น
โทรคุยกันนี่บ่
โดย
เพิ่นก็เปิดกล้องบ่
เปิด
อืมแล้วเป็นจั่งใดหลังจากที่มาเห็นตัวจริงเพิ่นเนาะอ่านิสัยใจคอเพิ่นดีบ่ถ้าจะเบิ่งนิสัยดีเนาะ
ดี โดย
อืมเพิ่นเป็นผู้ใหญ่เนาะ
โดย
ผู้ใหญ่ที่แบบว่าเว้าง่ายๆก็ถ้าสมมุติว่าเราลงเอยกันก็เพิ่นดูแลเราได้เนาะ
โดย
อืมๆๆและอายุเพิ่นน้องบ่ติบ่เกี่ยวกับอายุเพิ่นนี่
บ่
บ่ติ
โดย
มาเห็นตัวจริงแล้วก็บ่ติเนาะ
โดย
อืมๆๆๆสำหรับน้องนี่น้องมักอ่าคนอายุน้อยหรืออายุหลายน้องล่ะ
ส่วนหลายมักอายุหลายกว่า
มักอายุหลายกว่า
โดย
ญ้อนสาเหตุหยังน้องหล้าจึงว่ามักคนอายุหลายกว่า
อ่า แบบเคยแบบมักรุ่นเดียวกันแล้วมัน
เป็นจั่งใดนะ
มันบ่กุ้มกัน ไปกันบ่รอด
บ่กุ้มกันไปกันบ่รอด
โดย
น้องก็เลยเลือกผู้ใหญ่กว่า
โดย
โอ้ แสดงว่าคิดดีเดะนี่เนาะ อาๆหายากเดะบางคนอั่นสิคิดแบบนี้เนาะ แต่บางคนเพิ่นก็มักคนอายุส่ำกันนะบางคนถ้าที่อ้ายเห็น อืม คือน้องนี่บ่มักเนาะ เพราะว่าน้องเคยผ่านจุดนั้นมาก่อนเนาะน้องหล้า
โดย
อืม มันไปกันบ่ได้เนาะ มันเกิดการผิดเถียงกันเจ้าว่านี่บ่
โดย
อืม ๆๆๆ แล้วทางแม่เพิ่นก็เป็นจั่งใดหลังจากที่มาประเทศไทยนี่
เพิ่นก็นั่นตื่นเต้นจักหน่อย
ตื่นเต้นคือกัน
โดย
อืม เพิ่นได้โทรเมือฮอดบ้านแล้วบ่ทางแม่โทรเมือแล้ว
ยัง ยังเลย
คือว่ามีสัญญาณอยู่เดะ
เพิ่นยังบ่ได้โทร
ยังบ่ได้โทร
ไปฮอดห้องแล้วก็นอนเลย
เพิ่นเมื่อยบ่จัก
ก็สิแม่น
คือน้องก็คือว่าเมารถ
ก็
กินฮอดข้าว
เมาอยู่
เมารถ
โดย
อืม เป็นจั่งใดคือว่าเมารถ คือว่าบ่กินฮอดข้าว
มันบ่ค่อยอยาก มันกินแล้วมันอยากฮาก
มันอยากฮาก
โดย
อยู่บ้านก็แบบนี้บ่หรือว่าจั่งใด
อยู่บ้านก็แบบนี้
แบบนี้
โดย
เจ้าเป็นคนบ่มักกินข้าว
แม่น
อืม คิดว่ามาไทยแล้วจนบ่อยากข้าวดีใจแรง อืมๆๆ อืมเนาะๆหลังจากนี้ก็พักผ่อนเนาะ พักผ่อนแล้วก็พู้นแหละยามแลงก็ออกไปลิ้นไปเที่ยวเนาะ
โดย
แต่อันนี้ก็อ้ายก็บ่รู้ว่ามันอยู่บ่อนใดบ่อนที่เรามาพักนี่ เพราะทางอ้ายก็บ่เคยมาจักเทื่อเดะ อ่า เคยมาเป็นครั้งแรก เจริญแรงเนาะบ้านเพิ่น
โดย
อืม แปลกหูแปลกตากับบ้านเราหลาย บ้านเราก็ถ้าเว้าง่ายง่ายก็ เออ บ่อยากเปรียบเทียบดอกพี่น้อง มันสิดราม่ากันคันว่าเปรียบเทียบก็ได้ จักหน่อยเพิ่นว่า เอ้อ บ่าวแอนเปรียบเทียบจั่งซั้นจั่งซี้เนาะ อืมๆๆๆ แต่ก็มี เอฟ ซี หลายๆคนคอมเมนต์เข้ามาว่าน้องอะตัดสินใจไวโพดว่ะ อ่า น้องสิคิดว่าจั่งใดน้องหล่า ตัดสินใจไวโพดที่มาหาเพิ่นเพิ่นว่า สำหรับน้องน้องคิดว่าจั่งใด
ก็บ่ได้ไว ก็ลมกันโดนเติบ
อืม ก็บ่ไวเนาะ เพราะว่าเราก็ลมกันเข้าใจกันเนาะ
โดย โดย
อือ คือว่าเราเคยเห็นหน้าผ่านกล้องเนาะพี่น้อง ถ้าว่าคนบ่เคยเห็นหน้ากันนี่ก็คือสิบ่มาดอกเนาะ
แม่น
เพราะว่าเราเคยเห็นหน้าเพิ่นมาก่อนแล้ว อือๆๆ อืม คือบางคนก็เพิ่นว่าเป็นน้อง น้องนี่เป็นเคสแรกๆเพิ่นว่าที่เดินทางมาฝั่งไทย อ่า ส่วนหลายก็มีแต่คนฝั่งไทยเดินทางไปหาสาวลาวเพิ่นว่า อ่า น้องคิดว่าจั่งใดน้องหล้าเรื่องนี้ ก็บ่รู้เนาะ อือๆมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะเราก็มาเล่นมาเที่ยวเนาะ
โดย
อ๋อมาดูตัวเพิ่นเว้าง่ายๆก็เนาะน้องล่ะ
โดย
อืมๆแบบว่าถ้าว่าเรารักกันได้เราก็ไปกันได้เนาะ
โดย
อันนี้แบบว่ามาให้มันกระจ่างแจ้งเนาะแบบว่าถ้าว่าเรามาเออไปกันได้เราก็ร่วมกันต่อไปเนาะ
โดย
ถ้าว่าเราไปกันบ่ได้เราก็สิได้รู้หั้นน่ะเนาะ
แม่น
อือๆแบบว่าต่างคนต่างเห็นกันตัวจริงแล้วว่าไปกันได้บ่ไปกันบ่ได้ก็ว่าอีกอย่างหนึ่งเนาะอืมๆๆนี่ทางบ่าวแอนก็นี่แหละมากันสี่คนเนาะเพราะว่าก็ได้นัดกันกับน้องเพิ่นมาเป็นที่เรียบร้อยก็คือมื้ออื่นนี่ทางเราก็สิได้กลับแล้วเนาะ
โดย
อ๋อทางน้องก็อยากอยู่เฮิงอยู่บ่
บ่ค่อยอยากอยู่
บ่ค่อยอยากอยู่ปานใดอืมเป็นจั่งใดน่ะ
ก็คิดฮอดบ้านแหน่
คิดฮอดบ้าน <laughs> เออคิดฮอดบ้านเนาะคือแต่ก่อนอยู่บ้านหั้นก็มีบ่าวไทยไปหาบ่อยู่เรือนเจ้าหรือบ่บ่เคยมี
บ่ค่อยมี
บ่เคยมี
โดย
อือๆๆอันนี้อ้ายอยากถามเจ้าเฮ็ดคลิปแบบใดอันช่องสาวบุญเปียงครับเฮ็ดคลิปเปิดใจบ่น้องหรือว่าจั่งใด
แม่น เปิดใจ
อ๋อ เปิดใจโดนแล้ว
ก็บ่โดนปานใด
อืมก็บ่โดนแต่พอหลังจากที่เจอเพิ่นเพิ่นก็นัดมาเจอเนาะ
โดย
อืมก็ถือว่าความคิดก็ดีอยู่นะเพราะว่าเราก็ได้มาเห็นหน้าเพิ่นแต่บางคนก็ว่าคอมเมนต์เข้ามาว่าเป็นหยังอันทางหนุ่มไทยคือบ่เปิดตัวเพิ่นก็ยังบ่สะดวกเนาะก็มีแต่คุยกันไปก่อนพู้นแหละเนาะพี่น้องฮอดมื้อมันพู้นแหละก็ค่อยว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะอันนี้ก็ได้เพราะว่าทางบ่าวแอนก็เคยเดินทางมาหาเพิ่นน่ะเป็นครั้งที่สองเนาะพี่น้องก็สิฮอดปีแล้วเดะทางบ่าวแอนเคยมาหาเพิ่นนะเพิ่นก็บอกบ่ว่าบ่าวแอนเคยอั่นมา
แม่น บอก
เพิ่นบอกบ่
โดย
บอกมื้อใดน่ะ
เพิ่นบอกมื้อสิมา
บอกมื้ออันที่อ้ายไปหาแหละว่าสิมากับเจ้านี่บ่
โดย
อืมแล้วเจ้าก็คิดแนวใดซะสิไปเด้สิไปอยู่บ่หรือว่าบ่ไปบ่คิดบ่
แม่น คิดอยู่
อืมๆถ้าสมมุติว่าให้เจ้ามาสองคนกับแม่เจ้าก็สิมาบ่ถ้าว่าบ่มีอ้ายมา
บ่
บ่มา
แม่น
อืมๆๆอันนี้อ้ายมานำก็เลยมาเนาะ
โดย
อืมเพราะว่าทางบ่าวแอนก็เอาสาวใหม่มานำเนาะพี่น้องเพื่อความสบายใจของน้องเนาะอืมน้อยๆมาเห็นหน้าเห็นตากันก็นี่แหละเนาะน้อยๆๆทางแม่เพิ่นก็พู้นแหละเมื่อย ขี่รถหลายเพิ่นว่าบ่ได้โทรบอกเอื้อยบอกน้องบ่ตอนนี้
ยังบ่ได้โทร
จักหน่อยโทรเนาะ
โดย
อืมพอดีมาฮอดทางบ่าวแอ้นก็เอิ้นน้องเพิ่นออกมาเนาะพี่น้องออกมานี่แหละ อัปเดตเรื่องราวต่างๆเป็นจั่งใดหลังจากที่ได้เห็นเขามนุลมใหญ่บ่
แม่น
งามบ่
งาม
งามถ้ามีโอกาสเทื่อหน้าก็สิมาอีกบ่
ก็อยากมาอยู่
อยากมาอยู่
โดย
อืมสมมุติว่ามารอบหน้านี่มาผู้เดียวก็ได้บ่สมมุติว่าอ้ายบ่มา
สิได้อยู่เนาะ
ได้อยู่เนาะ
โดย
รู้จักแล้วบ่อนทางไปเฮ็ดบัตรก็เนาะ
โดย
อาๆเฮ็ดบัตรขาวมาก็ได้สามวันสองคืน
โดย
แต่ว่าเรานี่สิกลับมื้ออื่นเนาะก็
โดย
ประมาณ สามสี่ โมงเราก็กลับเพราะว่าเราก็มาลิ้นมาเที่ยวก็คือว่าบุญก็คือว่ายังบ่ทันเปิดบุญอันอยู่จังหวัดมุกดาหารนี่หรือว่าเปิดแล้วบ่ทางเราก็ยังบ่รู้บุญช่วงเฮือทางน้องก็เคยมาบ่บุญช่วงเฮือสวรรค์
บ่เคยมา
บ่เคยมา
แม่น
สรุปแล้วบ่ได้เคยไปไสบ่นี่น่ะ
อื้อ
เซโนเด้ซะ
เซโนเคยมาอยู่
อืมคันสวรรค์นี่ยังบ่เคย
แม่น
ป๊าโธ่ไปอยู่ไสจั่งว่าบ่เคยมา
ก็อยู่บ้าน
อยู่บ้าน
โดย
อืมๆๆเป็นหยังคือออกโรงเรียนน้อง
เพิ่นพ่อแม่เพิ่นบ่มีเงินส่งเรียนเนาะ
เพิ่นบ่มีเงินส่งเสียเรานี่บ่แต่ทางเอื้อยทางน้องนี่ก็ได้เรียนบ่ซะ
โดย ก็ได้เรียนอยู่
ได้เรียนเพิ่นก็ได้
โดย
อืมเพิ่นเรียนจบม.ใดแต่ละคนน่ะ
มสอง
ม.สอง
โดย
บ่มีคนจบม.เจ็ดบ่
บ่
อืมอ้ายคิดว่ามีคนจบก็บ่เนาะอืมๆๆทางน้องเพิ่นก็ดีใจเดะได้มาประเทศไทยอืมเพิ่นก็พาไปซื้อส่งซื้อเสื้อเนาะ
แม่น
เจ้าว่าของแพงบ่มาอยู่พี้เจ้าว่า
แพง
แพงกว่าบ้านเราบ่
แม่น
อืมเสื้อตัวหนึ่งจักร้อยเจ้าว่าจั่งซี้
โตสามร้อยขึ้นไป
ขั้นต่ำสามร้อยเนาะ
โดย
คันขั้นสูงแปดร้อยเก้าร้อยอ้ายเห็นราคาอ้ายก็ยังยอมเดะโอ้อ้ายว่าสู้บ่ไหวดอกราคาแบบซี้อ้ายก็ยังยอมเพราะว่าตีเป็นเงินลาวก็โตละสามแสนเนาะ
โดย
คันโตละเจ็ดแปดร้อยก็โตละสี่ห้าแสนป๊าโธ่มื้อใช้อยู่บ้านเราเบิดกุ้มหลายเติบเดะเนาะเงินสี่ห้าแสน
แม่น
สำหรับน้องน้องคิดว่ากุ้มหลายเติบบ่เงินห้าแสนหลายมื้อบ่
คุ้ม หลายอยู่
อ๋อโธ่หลายอีหลีนี่อันนี้ซื้อซื้อเสื้อสองตัวเบิดเป็นล้านกว่าเนาะอืมเบิดล้านกว่าพู้นใดซื้อเสื้อสองตัวบ่แม่นของง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ยคือมานี่เราก็โอ้เบิดหลายร้อยเติบเนาะเพื่อสิมาฮอดพี้ก็ได้ค่าเซ็นหั้นเซ็นนี่คือแต่ก่อนมาก็บ่ได้เสียหลายปานใดสงสัยมันถูกงานงานบุญออกพรรษาบ่เนาะอืมเพิ่นก็เปิดให้เรามาท่องมาเที่ยว สมมุติเพิ่นพาไปเที่ยวกรุงเทพก็สิไปบ่
ก็ลองถามแม่เบิ่งก่อน
หรือว่าย้านเป็นลมบ่
แม่น
<laughs> อ้ายคิดว่าเจ้านี่สิเป็นลมก่อน เพราะว่าเจ้าบ่เคยขึ้นรถใหญ่มัน มันอึดอัดหั้นนะ บ่คือรถขี่รถข้างนอกเดะบ่อึดอัดเดะ ถ้าว่าเราอัดประตูเข้ามันจะอึดอัดกว่ากัน อืม มามื้อนี้ทางเพิ่นก็ซื้อลอตเตอรี่ให้เนาะ ถือลอตเตอรี่อย่าไปเฮ็ดหยังเด้เงินล้านหกล้านบัดนี้ ถ้าสมมุติว่าถูกน้องสิเอาไปซื้อหยัง
ก็บ่รู้
บ่รู้ บ่ได้เคยคิดไว้บ่
บ่
น้องบ่ได้คิดอยากไปกรุงเทพบ่ซั้นน้องหล้า
ก็คิดอยู่
คือบ่ไปซะ
ทางพ่อเพิ่นบ่อยากให้ไปปานใด
เป็นจั่งใดน่ะ
แบบว่าเป็นคนแบบ จักแนวแบบซื่อบื้อจักหน่อย
ซื่อบื้อ <laughs> คือว่าเว้าตัวเองซื่อบื้อ
ก็หลายหลายคนเขาเว้า
มาเอาน้องนะ
โดย
บ่เกี่ยวกันมั้งอ้ายว่า หรือว่าน้องบ่เป็นคนมักปากแล้วเพิ่นเว้าว่าซื่อบื้อบ่
แม่น
อืม บ่เกี่ยวดอกพี่น้องคนบ่มักเว้าเนาะ เพิ่นน้องเพิ่นนี่จะเป็นคนแบบเงียบๆนะพี่น้องเพิ่นบ่มักเว้า มันก็เพิ่นบางคนเพิ่นก็ว่าเป็นคนซื่อๆซ่าๆบ่
ก็สิประมาณนั้น
อืม อืมๆๆอ้ายไปมื้อวานนี่ก็ได้ยินข่าวยินข่าวว่าทางแม่เพิ่นน่ะได้เสียน้องไป อ้ายก็เห็นอยู่ข่าวอันว่าอ่ามีเด็กน้อยอันตกน้ำหั้นอ้ายก็บ่ได้คิดว่าสิเป็นน้องเจ้าเดะ
โดย
ไปเมื่อวานทางแม่เพิ่นบอกว่าเป็นน้องของเจ้า อ๋อ ตอนนั้นบ่ตกใจบ่น้องหล้า
ตกใจ
ตกใจ
แม่น
ก็จากกันกับน้องโดนบ่เพิ่นจั่งว่าตกน้ำน่ะ
ก็บ่โดน นั่งอยู่ร่มแป๊บหนึ่ง
นั่งอยู่แป๊บหนึ่ง
โดย
แล้วผู้ไปนำกันเพิ่นคือบ่มาเอิ้นบอกแท้เนาะเจ้าว่าบ่
แม่น ก็หลานน้อยน้อยนะเล่นนำกัน
อืม เพิ่นเอากันบ่ได้เนาะ
โดย
แบบว่าเด็กน้อยกับเด็กน้อย ก็เลยเอากันบ่ได้หั้นแหละถ้าว่าตกก็เนาะพี่น้องเนาะ อืม จักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง ทางแม่เพิ่นป๊าโธ่ เพิ่นสิบ่หัวใจสิบ่จนอันนั้นพู้นบ่ ปัจจุบันนี้ก็บ่รู้ว่าเพิ่นทำใจได้แล้วบ่เนาะ
ก็ยังบ่ค่อยทำใจได้
อืม
ทางพ่อก็ให้คุมื้อ
คือว่าได้ลูกจนใหญ่เนาะ
โดย
จนอายุเจ็ดปี อ๋อ ก็จักเฮ็ดจั่งใดบ่แม่นก็เสียใจนำหั้นแหละ จักเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง มันเกิดขึ้นแล้วจะว่าบ่
โดย
มันเอาคืนบ่ได้แหละ ก็ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้อง มาฮอดนี้ก็ทางบ่าวแอนก็ถามน้องเพิ่นเล็กๆน้อยๆเนาะมาถามความรู้สึกของเพิ่นว่าเมื่อยบ่หลังจากที่มาประเทศไทยเพิ่นก็ว่าเมารถเพิ่นว่า <laughs> บ่เคยขึ้นรถเพิ่นว่า แล้วก็ดีใจนำที่มาได้มาเห็นหน้าเพิ่นเนาะ เห็นตัวจริงเสียงจริง
โดย
ถ้าว่าเราไปกันบ่ได้เราก็สิรู้จักเนาะ
โดย
แบบว่า ให้มันชัดเจนไปเลยเนาะ
โดย
เพราะว่าถ้าไปบ่ได้ก็เราก็อ่ารู้จักต่างคนต่างลมกันมันก็รู้จักแหละ จุดนี้ไผก็เคยผ่านมาเนาะ
โดย
อืมก็มาลุ้นกันต่อไปเนาะว่าสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง หลังจากที่เราพักผ่อนแล้วยามแลงจักหน่อยก็พู้นแหละ ไปกินหมูกระทะบุฟเฟต์พู้นแหละ น้องก็เคยไปกินอยู่บ่แต่อันอยู่ฝั่งลาว
เคยกินอยู่
อืมแซ่บบ่
ก็บ่ค่อยแซ่บปานใด
อ๋อระหว่างอาหารทะเลกับอาหารบ้านเราน้องมักตัวใดน่ะ
มักอาหารทะเล
มักอาหารทะเลเนาะเพราะว่าเราบ่เคยกิน
แม่น
มันแพงคันเป็นบ้านเราก็ได้ถ้าว่าตีเป็นบ้านเราถ้าตีเป็นบ้านเพิ่นก็บ่แพงปานใดดอกบ่าวแอ้นก็เคยกินอยู่อาหารทะเลก็อ่าปลาทู <laughs> อ่าเนาะพี่น้องทางเพิ่นก็มาเห็นกันแล้วก็ต่างคนต่างดีใจเนาะจักสิเฮ็ดจั่งใดแหละเพิ่นก็ดีใจนำหลายๆเนาะทางบ่าวแอ้นก็ได้ คือบ่าวแอ้นก็เคยมาเพิ่นเพิ่นก็เชื่อใจบ่าวแอ้นเพิ่นอยากให้บ่าวแอ้นพามาอันนี้ คนอื่นก็อยากมาอยู่มาหลายๆคนแต่ว่าเพิ่นก็บ่เชื่อใจ เพิ่นเชื่อใจอ้ายเพิ่นก็เลยให้อ้ายมาก็ช่องอื่นเนาะเขาไปเขียนเปิดใจจ้ะเนาะคลิปเปิดใจแต่ว่าเพิ่นทักมาหาอ้าย
โดย โดย
เออทางบ่าวแอ้นก็ดีใจนำโลแต่เพิ่นอ่าเชื่อใจบ่าวแอ้นเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเลยเนาะพี่น้องก็มาสัมภาษณ์ทางน้องเพิ่นเล็กๆน้อยๆก็อยากให้น้องเพิ่นไปพักผ่อนอาบน้ำอาบในเตรียมตัวไปกินข้าวแลงจักหน่อยเนาะอ่า
โดย
จั่งใดก็ขอขอบคุณน้องเพิ่นเนาะที่ออกมานั่งคุยกันเนาะสบายดีน้องหล่า
โดย
โอเค ไปพักผ่อนได้เนาะอ่าทางบ่าวแอ้นก็ให้น้องเพิ่นไปพักผ่อนเนาะเรือนพักก็งามเลยพี่น้องเอ้ยนี่ป๊าดรีสอร์ทเปิดใหม่คักๆๆๆๆ เอฟ ซี ทางจังหวัดมุกดาหารนี่ก็น่าจะรู้เนาะพี่น้องว่าจุดนี้มันอยู่จุดใด เพราะว่าเพิ่นเป็นคนในพื้นที่เนาะนี่เพิ่นก็มีแขกมารับมาชมเนาะพี่น้องเนาะพักอยู่นี่คืนหนึ่งเนาะคืนที่สองก็จังว่ากันอีกเนาะพี่น้องเนาะโอ้งาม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 โอ้ยก็ยังโอ้บริเวณนี่เออคักอีหลีพี่น้องเอ้ยอยากได้เด้เพิ่นว่าเฮ็ดเบิดหลายเติบได้ก็โอเคพี่น้องมานี่ก็บ่มีหยังหลายเด้อถ้าว่า เอฟ ซี คนใดอยากมาทักมาถามบ่าวแอนก็มาได้เนาะบ่าวแอนก็ยินดีเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปคลิปหน้าคลิปหน้าจังพ้อกันเด้อสบายดีและสวัสดี